สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกับอะตอมอีกแล้ว แล้วก็ช่องเสียบปลั๊ก สาย gadget ต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะกับสี่ Smart Watch ออปชั่นสุดเจ๋ง ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเสียบปลั๊กด้วยนะคะ ไปดูกันเลย มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ Xiaomi Band Active แปด ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับการใช้งานตัวนี้นะคะ ก็คือใส่ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ หน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้ว หน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าความจุแบตอยู่ที่ สองร้อยสิบ มิลลิแอมป์หน้าปัดนะคะ เปลี่ยนได้ถึง หนึ่งร้อย ธีมด้วยกันค่ะ สำหรับโหมดกีฬานะคะ สามารถเลือกได้ ห้าสิบ โหมดบวกๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ กันน้ำลึก ห้าสิบ เมตรค่ะ มีให้เลือกถึง หก สีด้วยกัน วันนี้เลือกเป็นสีชมพูมารีวิวนะคะ สำหรับน้ำหนักตัวเรือนนะคะ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดหก กรัมค่ะ ไม่รวมสาย สำหรับเรือนนี้นะคะ จะใช้ควบคู่กับแอป Mi Fitness ค่ะ ตัวนี้นะคะก็สามารถบอกอุณหภูมิแล้วก็วันที่ได้ด้วยค่ะ โหมดกีฬาก็จะมีให้เลือกมากเลยนะคะ มีให้เลือกเพิ่มเติมด้วย นี่นะคะก็คือกิจกรรมที่อะตอมทดลองใช้มาแล้วก็คือไปแดนซ์ค่ะทุกคน นี่ลองเข้าไปเลย เขาก็จะบอกเวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ แล้วก็แคลอรี่ที่เราใช้ไปประมาณ สามร้อย แคล และอัตราการเต้นหัวใจนะคะว่าเท่าไหร่ด้วย กลับมาที่เมนูนะคะ ก็จะมีสถิติ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ เอส พี โอ ทู การนอนแล้วก็ความเครียดค่ะ สามารถนับรอบการตกไข่หรือว่ารอบประจำเดือนให้เราได้ด้วย สำหรับตัวนี้นะคะ สามารถ control เพลงผ่านนาฬิกาได้ด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่าเสียงเขาจะไม่ได้ออกที่นาฬิกานะคะ ออกที่ลำโพงของเราเลย เรามาดูฟีเจอร์การวัดความเครียดกันบ้างนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นไงบ้าง เราก็ใส่สายนาฬิกานะคะ แล้วก็วางแขนไว้กับบนโต๊ะบนพื้นอะไรได้หมดเลย วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความเครียดอะตอมอยู่ที่ สี่สิบห้า ถือว่าอ่อนนะคะ เขาโชว์มาที่หน้าปัดเลย ถ้าวันไหนเรารู้สึกแบบเครียดหรืออะไรก็ลองวัดดูได้นะคะทุกคน สำหรับการชาร์จนะคะ ตัวนี้ก็จะชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กค่ะ เขาก็จะมีตัวเครื่องมาให้เสียบกับตัวนาฬิกาเรือนนี้ได้เลย ส่วนใช้งานสูงสุดนะคะ ได้ สิบสี่ วันค่ะทุกคน และสำหรับการใช้งานหนักนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ประมาณ หก วันค่ะ สำหรับการใช้งานตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยค่ะ หน้าจอลื่นมาก ไม่มีสะดุดนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นทัชสกรีนล้วนๆเลย ไม่มีปุ่มรอบข้างเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ไว้วัดค่าต่างๆของเรา ส่วนอีกการใช้งานหนึ่งนะคะ เราสามารถใช้กับแอป Mi Fitness ได้เลย นี่นะคะเป็นหน้าจอของเขา และเขาก็จะแสดงผลด้วยค่ะว่าเราใช้เวลาในการออกกำลังกายไปเท่าไหร่นะคะ Heart Rate ที่เราวัดล่าสุดเท่าไหร่ กี่แคล หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่นะคะ ออกซิเจนภายในเลือดนี้มีหมดเลยค่ะ และที่อยากนำเสนอทุกคนเลยนะคะ ก็เป็นฟีเจอร์การนอนค่ะ ต้องบอกว่าบางทีนะคะ เรานอนไม่หลับอย่างนี้ เราก็อยากวัดว่าแบบเออ เรานอนหลับลึกไหมอะไรอย่างนี้ มาดูที่ตัวนี้เลยค่ะ สำหรับการนอนของอะตอมนะคะ เขาก็จะแสดงผลแต่ละคืนให้เราดูเลย ขีดที่มีสีน้ำเงินนะคะ คือการหลับลึกของอะตอมเองส่วนสีฟ้านะคะ เป็นการหลับตื้น ตัวแอปเขาก็จะคำนวณมาให้เลยนะคะ ว่าต่อไปเราควรนอนถึงกราฟประมาณนี้เพิ่มอีก ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และความเก๋ของแอปนี้ก็คือเขาให้คะแนนการนอนหลับดิฉันด้วยนะคะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่พึงพอใจ แต่ควรนอนมากกว่านี้หน่อยอะไรอย่างนี้ และยังมีฟังก์ชันน่าเล่นอีกนะคะ ถ้าเราอยากไปวิ่งรอบหมู่บ้านอย่างนี้ เราก็กดสตาร์ทแล้วก็ไปวิ่งได้เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ เขาก็จะดู map ให้เราด้วยว่าเราวิ่งไปถึงไหนนู่นนี่นั่น ถ้าเราอยากเปลี่ยนธีมนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขน่ารักน่ารักเท่ๆนะคะ มีทั้งหมดร้อยกว่าฟังก์ชันเลย สำหรับ Xiaomi นะคะ ก็ถือว่าถูกใจอะตอมมากในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เป็นหน้าจอที่ไม่มีความสะดุด แล้วก็ฟังก์ชันครบค่ะ สามารถใช้งานได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะโหมดกีฬาหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ สำหรับข้อสังเกต Xiaomi ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าหน้าจอเขามีขนาดเล็กค่ะ เวลาเราทัชไปนะคะ เราอาจจะไปโดนฟังก์ชันอื่นได้ค่ะ แต่โดยรวมนะคะทุกคนต้องบอกว่าคุ้มมากกับราคานี้ เพราะว่าฟังก์ชันเขาค่อนข้างครบค่อนข้างประทับใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะโหมดกีฬาที่มีเยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะว่าเป็นอะไรบ้าง และนี่คือ X ยี่สิบห้า Pro Max นะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ต้องบอกเลยว่าสีสันน่ารักกุงกิงมาก ตัวนี้เขาแถมสายนะคะ ซิลิโคนแล้วก็ฟิล์มให้ด้วย พร้อมกับสายชาร์จนะ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันค่ะ หน้าจออยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ตัวนี้หน้าจอเป็น AMOLED มีให้เลือกถึง สาม สีเลย รองรับทั้ง iOS และ Android ด้วย สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ถึง หนึ่งร้อย ธีม สำหรับโหมดออกกำลังกายตัวนี้นะคะ อาจจะมีโหมดน้อยหน่อยแต่ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้กับแอป Hi-Fi นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะใช้งานทั่วไปได้เลย แต่หน้าจออาจจะไม่ได้ลื่นเท่าตัวแรกนะทุกคน เอามาลองดูที่ฟังก์ชันกันบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะมีวัดอัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะคะ วัดอุณหภูมิของร่างกายได้ แล้วก็ความดันโลหิตว่าออกซิเจนในเลือดนะคะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าการวัดเขาอาจจะใช้เวลานานกว่านาฬิกาตัวอื่นๆนิดนึง นี่อัตราการเต้นของหัวใจก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เออเจ็ดสิบหกค่ะ <laughs> แต่จะบอกทุกคนว่าฟังก์ชันในการวัดร่างกายของเราในนาฬิกานะคะ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรหรือแบรนด์อะไรนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงเป็นการคาดการณ์ได้เท่านั้นเอง สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ หรือผู้ใหญ่อย่างเราที่ขี้เกียจคิดเลขแล้วก็คิดเลขไม่ถูก เขาไม่หมดนาฬิกา
นาฬิกา
ค่ะทุกคน อ๋อ จริงๆอ่ะ เล่นมุก จริงๆเขามีโหมดเครื่องคิดเลขนะทุกคนอ่ะอย่างเช่น สี่ สี่สิบสี่ บวก บวกไป บวกหก เท่ากับ เออ มีความเก๋กูด มาดูที่แอปกันบ้างนะคะ เขาก็จะดูการเคลื่อนไหวของเราได้นะคะ การนอนหลับอย่างเงี้ย หัวใจเราเต้นกี่ครั้งต่อนาทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ เจ็ดสิบหก ครั้งไปเลย ความดันโลหิต ออกซิเจนในเลือด ก็คือเราสามารถเลือกฟังก์ชันได้ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหว เราอยากเริ่มวิ่งใช่ไหมคะ เราก็กดไปเลย ฟังก์ชันครบเหมือนกัน Turn on the music ให้ทุกคนฟังนี่ สรุปเลยนะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทกับยี่ห้อ X ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ แบตอึดเลย ข้อดีแบตอึดมากๆนะคะ ชาร์จทีหนึ่งก็อยู่ได้หลายวันเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ได้คำนวณมาให้เรานะคะ ว่าสามารถอยู่ได้กี่วันเนาะ สำหรับข้อสังเกตตัวนี้นะคะ เวลาสัมผัสอะตอมรู้สึกว่าหน้าจออาจจะ delay นิดนึง จะเข้าแอปหนึ่งทีก็อาจจะใช้เวลานิดนึง delay ไป หนึ่งถึงสอง วิเท่านั้นค่ะแต่การใช้งานโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ มีแอปควบคู่ให้กับการใช้งานของเราด้วยนะ มาถึงตัวที่สามกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Aolon Foom Lite ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ แต่ตัวนี้ราคา สี่ร้อยหกสิบสี่ บาทค่ะ ถือว่าราคาดีมากๆ มาดูที่เรือนกันนะคะ สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ เป็น เอช ดี หนึ่งจุดแปดสาม นิ้วค่ะ กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ ว่าแต่ละวันเราเดินเท่าไหร่ heart rate เท่าไหร่นะคะ การนอนเป็นยังไงบ้าง ดูสภาพอากาศ แล้วก็สามารถเปิดเพลงฟังได้ด้วยค่ะมาดูที่โหมดกีฬากันบ้างนะคะ เราสามารถเลือกใช้งานได้นะ แต่อาจจะน้อยหน่อย สามารถรับข้อความนะคะ ดูการนอนได้ ต่างๆนานา ก็คือฟังก์ชันคล้ายๆกับตัวที่ผ่านมาเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีความไม่เสถียรในหน้าจอนิดนึง เวลากว่าจะเลื่อนไปนะทุกคน สำหรับตัวนี้นะคะ ใช้เป็นแอปพลิเคชัน เจ ยู Pro ค่ะทุกคนตัวแอปนะคะ เขาก็มีบอกหมดเลยค่ะว่าเราก้าวเดินกี่ครั้งแล้ว ไม่ว่าจะการนอนนะคะ หรืออัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต หรือการออกกำลังกายนะคะ เราก็ดูเรทของเราได้ สำหรับการออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรวิ่งขี่จักรยานหรือกอล์ฟนะคะ เราสามารถตั้งอย่างนี้ได้ ส่วนตัวเครื่องนะคะ เราสามารถเปลี่ยนธีมได้เยอะแยะมากมาย เช่นกันเลือกธีมตามต้องการได้เลยทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าชาร์จแบตด้วยแม่เหล็กเช่นกันค่ะ อายุการใช้งาน สามถึงห้า วัน standby สูงสุดนะคะ สิบ วันเลย มีแจ้งเตือนข้อความได้นะคะ แต่ไม่สามารถตอบกลับได้ ก็สามารถโทรได้ด้วยนะ อ่ะ ลองโทร สวัสดีค่ะ ต้องการติดต่อสายกับใครเหรอคะ แต่โทรไปหาเขานะ ก็สรุปได้ว่าการโทรไปหาคนอื่นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงจาก Smart Watch โดยตรง แต่ว่าเสียงจะเข้าโทรศัพท์เรานะ เวลาแบบกดเบอร์ปุ๊บ ก็จะได้โทรเลย ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ของเราเนาะ แต่ว่าฟังก์ชันเขาก็มาครบเหมือนกับแบบสามตัวที่พูดมาเหมือนกัน สำหรับข้อสังเกตตัวนี้ก็ถือว่ามีความ lag ในเวลาเรา touch screen นิดนึง มีฟังก์ชันครบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาจจะ lag จนน่าตกใจไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้ค่ะตามราคาเนาะ มาดูที่ตัวสุดท้ายนะคะ หมีเมี่ยมี่เทียน หมีเมี่ยเทียน Smart Watch ก็คืออ่านยากมากทุกคน ตัวนี้นะคะจะราคาที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ก็จะบอกว่าคล้ายแบรนด์แบรนด์หนึ่ง แต่ก็ มาดูที่หน้าจอกันนะคะ สำหรับตัวนี้หน้าจอเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นิ้ว กันน้ำได้ ไอ พี หกสิบแปด นะคะ สำหรับตัวนี้มีแบตถึง สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์มาดูที่โหมดกีฬาเขาค่ะ โหมดกีฬาเขาค่อนข้างน้อยเลย มีแค่ เจ็ด โหมดเอง สำหรับอัตราการเต้นหัวใจก็มีเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะความดันโลหิตนะคะ ก็คือครบเช่นกันนี่ สำหรับออกซิเจนในเลือดนะคะ ก็มีติดตามการนอนหลับด้วย แล้วก็มี blood pressure นะ สำหรับการใช้งานตัวนี้ก็ถือว่าครบเช่นกันค่ะ แต่ตอมรู้สึกว่าการใช้งานทั่วไปอาจจะเหมาะกว่า ส่วนหน้าหลักของเขานะคะ ก็จะแสดงเป้าหมายแต่ละวัน และการนอนหลับให้เราได้เห็นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะ Deep Sleep ต้องบอกว่าตัวแบตค่อนข้างทนเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ชาร์จด้วยแม่เหล็ก สำหรับตัวนี้นะคะ แจ้งเตือนได้เหมือนกันข้อความแต่ตอบไม่ได้นะ นาฬิกาปลุกได้หมดเลยค่ะ จับเวลาสภาพอากาศเครื่องคิดเลขเนาะ สรุปเลยนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายของเราก็ใช้งานได้เหมือนเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ ฟังก์ชันครบๆเลย แต่ต้องบอกว่าตัวนี้ touch screen ยากเหมือนกัน เวลาเรา touch นะคะ ก็จะมีความแบบ อ่ะ delay delay นิดนึง ก็ถือว่าตัวนี้นะคะ ก็ตามราคาใช้งานได้จริงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับสี่ Smart Watch ออปชั่นครบๆ ต้องบอกเลยค่ะ สี่ Smart Watch นี้ ออปชั่นครบจริง ฟังก์ชันครบจริงนะคะ เหมาะกับสายสปอร์ตนะคะ บางรุ่นก็อาจจะมีโหมดสปอร์ตเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าใครไม่เน้นนะคะ อยากใช้ธรรมดาทั่วไปก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆให้เลือกใช้ได้ค่ะ ถ้าเป็นสายสปอร์ตนะคะ แนะนำ Xiaomi เพราะว่าโหมดกีฬาเขาจะเยอะที่สุดกว่าเพื่อนๆตัวอื่น แต่ว่าถ้าอยากใช้งานทั่วไปนะคะ ไม่ได้อยากใช้อะไรเยอะแยะโหมดกีฬงกีฬานะคะ ก็แนะนำเป็นสามรุ่นหลังเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เหมาะกับการใช้งานทั่วไปก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนาฬิกา Smart Watch ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ถ้าใครถูกใจตัวไหนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วย หรือใช้ Smart Watch ตัวไหนอยู่นะคะ ก็อย่าลืมบอกกันด้วยค่ะ ตอมจะได้เข้าไปพูดคุยกับทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะ กับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบายค่ะ